างมื้อนี่ได้นอนเร็วนะครับบางมื้อนอนเร็วบางมื้อนอนช้า นะครับ นะคันบ่มีลูกนี่โอ้ยหลับแล้วนะครับ <laughs> นะ คันบ่มีลูกนี่บ่ได้เบิ่งลูกนี่หลับแล้วนะครับ2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มหลับแล้วนะครับ อ่ะ เปิดเลยแล้วกันนะครับ ช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างเรื่อยๆเลยนะ แนวทางตามนี้นะครับ เปิดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหากรรไกรก่อน สีกบ่ได้ครับสีกแล้วมันอันเนี้ย สีกซ่องย้ำไหนมนย้ำนั่นครับบอกเลยนะ เริ่มเปิดซองแล้วนะครับทุกคน จิ้มลิงก์เรื่อยๆเลยครับ จิ้มลิงก์แล้วเพิ่มเพื่อนนะครับ โอ้ยอย่าตัดถือซองเด้อจังไดก็ได้ ตัดถือซองนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย อ่ะ เรียบร้อยนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้ว เปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลขซองนะครับ เลขซอง1 กุมภาพันธ์ 2565นะครับเลขซองรัฐบาล1 กุมภาพันธ์ 2565นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2565นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2565ประเดิมด้วยตัวฟันแล้วกันทุกคน ประเดิมด้วยตัวฟันแล้วกันครับวันนี้ ชอบอาจารย์ อะไรนะชอบอาจารย์ยิ้มจังใช่ไหม ประเดิมด้วยตัวฟันนะครับทุกคน รัฐบาล งวด1 กุมภาพันธ์ 2565นะครับตัวฟันงวดนี้ ตามนี้นะครับ รัฐบาลงวดนี้ฟัน8นะครับฟัน8คัดมาให้เด็ดๆเน้นๆนะครับ85 82 85ก่อนหน้านี้นะครับฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะ85ก่อนหน้านี้นะครับปล่อยไปแล้วปล่อยไปตั้งนานแล้วนะครับปล่อยไปตั้งแต่วันที่ ประมาณวันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่10เท่าไหร่นี่ล่ะประมาณ นะประมาณ19 หรือ20นี่แหละนะครับนะสำหรับเลข85นะครับสำหรับเลข82นะครับ82นี่ทุกคนเห็นนะครับ82นี่ทุกคนเห็น อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับปล่อยไปแล้วเป็นเลขชุดระวังนะครับเป็นเลขชุดระวังครับ ตัวฟันตามนี้นะครับระวัง8กับ3อะไรนะอ๋อ ครับผม คือ สำหรับผู้ใดนะครับสำหรับผู้ใดที่เห็นแนวทางชุดนี้แล้วนะครับผมไม่ได้เพิ่งจะมาปล่อยวันนี้นะอันนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับไม่ได้เพิ่งจะมาปล่อยวันนี้นะครับเลขบางตัวบางคู่ปล่อยมานานแล้วนะครับ เข้าใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> นะปล่อยเมื่อนี้ก็ถือด้าตายแล้วเว้ยนะครับ85นะครับ <laughs> โอเคนะครับฟัน8นะครับฟัน8ตัวเจาะนะครับ85 82ต่อไปนะครับต่อไปเป็นตัวกัน
รัตนา
ต่อไปเป็นเลขตัวกันนะครับเลขตัวกัน เลขตัวกันกัน7นะครับเลขตัวกันกัน7เลขตัวกันกัน7นะครับ เลขตัวกันกัน7นะกัน7เจาะ71 79เจาะ71 79นะครับ โอ้ยอะไรนะโอ้ยหาก็บ่ได้ตั้งแต่ปล่อยเลยนะ <laughs> ใช่ไหมโอ้85มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่าผมปล่อยโดนเลยดิ คือผมจำไม่ได้ว่าเลขตัวเปิดเป็นเลขอะไร เลขตัวเปิด 85หรือ71อันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้ผมจำว่าได้ละ นะครับแต่ที่แน่ๆคือ เลขพวกนี้อ่ะผมปล่อยนานแล้วนะครับปล่อยนานเพียงแต่วันนี้ผมมา เพียงแต่วันนี้ผมมาย้อนหลังให้นะครับนะก็จะมีเลข79นี่แหละนะครับเลข79ที่ คำนวณเพิ่งได้มานะครับเนาะ79นะครับผู้ใดที่หาซื้อได้ก็ หาซื้อเบอร์นะครับมันเป็นเลขที่ดังดังมากนะครับนะเป็นเลขที่ดังมาก ตัวเปิด71นะครับ ตัวเปิด71ก่อนดัง85เปิด71ก่อนดัง85ครับ55หาก็ไม่ได้ลอตเตอรี่คักๆนะ <laughs> นะครับ นะคือตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วนะครับจักสีแนวทางเล่าจักสีแนวทางน้อยจักสีรัฐบาลนะครับนะอ่ะตัวเปิดนะครับ ตัวเปิด71นะครับก่อนดัง85นะครับก่อนหน้านี้บอกไปแล้วนะครับเนาะต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวครับทุกคนต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวนะครับหมัดเดียวบางคนได้แล้วบางคน หายังไม่ได้นะครับเนาะบางคนได้แล้วบางคนท่านได้นะครับสำหรับเลขหมัดเดียวตัวนี้พี่น้อง นะครับโอ้ย FC ทุกคนนะครับ FC ทุกคนนะครับเปิด71นะครับ มีแต่คนจำได้เนาะ ส่วนมากคนจะชอบ85นะครับส่วนมากคนจะชอบ85เนาะ ไม่มีแล้วค่ะใช่ไหม โอเคนะครับอ่ะต่อไปนะครับปีที่แล้วออก97จ้าใช่ไหมสัมพ่อละมันดังนะครับ7997นะครับ อ่ะต่อไปเลขหมัดเดียวครับหมัดเดียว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 รัฐบาลงวดนี้ ตามนี้ครับ หมัดเดียวรัฐบาลงวดนี้นะครับ9119นะครับ9119จ้ะ หมัดเดียวรัฐบาล9119นะครับ หมัดเดียวรัฐบาล9119ครับ หมัดเดียวรัฐบาล9119นะใครชอบเลขตัวไหนชุดใดนะครับพิมพ์ขึ้นมาได้เด้อนะครับ แนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางนะใครชอบเลขตัวไหนนะครับแคปไว้เลยนะ หมัดเดียวตามนี้ครับต่อไปเป็นเลข3ตัว นะครับ โอ้ยตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้ว ตื่นแล้วเสียงสวรรค์ตื่นแล้ว สงสัยพ่อบอกแห้งหลาย โอ้ยกดกระดิ่งตื่นเลย <laughs> ส่งผมกดเท นะครับ นะ ไอ้มาก8เสีย คือวอน้องเตยนะครับคือครับ8ฟัน8ได้เมด ฟัน8ได้เมดพี่นะครับพี่จอดได้เมดเลยนะครับเนาะ มันเด่น8ครับงวดนี้เด่น8เนาะ นะครับงวดก่อน ผิดพลาดนิดเดียวนะครับสลับกัน คนละอย่างเลยนะครับตีลังกามุนเอเลียนะครับอ่ะต่อไปเลข3ตัวครับ3ตัว487นะครับ3ตัว487ถ้าพูดถึงแนวทางรัฐบาลของเรานะครับแตก7งวดติดแล้วนะครับงวดก่อนนะมีทั้งคนที่ได้แล้วก็คนที่ไม่ได้ งวดก่อนมีคนที่ได้แล้วก็มีคนที่ไม่ได้นะครับนะบอกเลยนะครับคืองวดก่อนผมก็ได้เน้นไว้อยู่ นะครับได้เน้นได้บอกไว้ผู้ใดหลุดได้หลุดเลยนะครับนะบางคนนะครับบางคนใช้หลักการเดียวกันกับผมก็คือ69ตัวเดียวกัน คิดง่ายๆ69ตัวเดียวกันงวดก่อนผิดพลาดยังไง ผิดพลาดยังไงผมเอาตัวเปิด65เปิด65ระวัง62ทุกคนลองกลับหัวดู ทุกคนลองกลับหัวเบิงครับนะ ถ้ากลับหัวเล่นบอกเลยเจาะแตก2เจาะแตก2ลูดแตกอีก2เป็น4เด้ง ทีเดียวแตก4เด้งรัฐบาลทีเดียวแตก4เด้งบางคนได้บางคนก็ไม่ได้ผมถึงบอกนะครับสำหรับตัวผมผมได้อยู่ นะสำหรับตัวผมผมได้อยู่ผมให้คนอื่นเล่นให้สำหรับตัวผมผมว่าเล่นนะครับถ้าผมเป็นคนให้ผมจะไม่เล่น นะถ้าผมเป็นคนให้ผมจะไม่เล่นผมจะ ยึดหลักการตามนี้ นะครับ แล้วก็ งวดก่อนมันก็ได้จริงๆนะ